อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยคลุกคลักเลยอุ้ย เหมือนลอบกระเด็นออกมาเลยนะครับดูนะ อยู่นอกเลย ไปไปดูกัน อืม ลอบกระเด็นเลยนะครับ โอ้โหมีตัว <laughs> กระทุ้งยันกระเด็นเลยอ่ะ ดูกันครับว่าเป็นปลาอะไร ลอบกระเด็นอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผมครับมาครับวันนี้เดี๋ยวเรามากู้ลอบกันนะครับ นี่ลอบผมอยู่ด้านหลังเลย มาดูกันครับว่าจะมีอะไรหรือเปล่า มาถึงก็ยังไม่ได้ดูนะครับ เปิดคลิปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกัน มีกระตึกกระตึกเบาๆ โอ้ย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  โอ้มีลูกปลาซ่าลูกปลานิล หลังนี้ไม่มีอะไรครับ ใช้ไม่ได้มีแต่ปลาเล็กๆไปครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไป มาครับมาดูหลังนี้กัน เงียบนี่ อะไรดำๆมาดูครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยคลุกคลักเลยอุ้ย นี่อ่ะ โอ้โห โอ้โหนี่ครับ ช่อนใหญ่ครับผม <laughs> เจ๋วครับ ไปครับไปต่อ มาดูครับมีอะไรหรือเปล่า โอ้ยมีโอ้นิ่งกริบเลย <laughs> โอ้โหยกทีเดียวนึกว่าไม่มี <laughs> โอ้ ดีครับปลากระสงหนึ่งแต้ม นี่ครับผม แจ๋วครับ สวยงาม เหมือนลอบกระเด็นออกมาเลยนะครับดูนะ อยู่นอกเลย ไปไปดูกัน อืม ลอบกระเด็นเลยนะครับ โอ้โหมีตัว <laughs> กระทุ้งยันกระเด็นเลยอ่ะ ดูกันครับว่าเป็นปลาอะไร ลอบกระเด็นอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห <laughs> นี่ครับผม ชะโดครับ ชะโดไซส์ย่อมย่อม จับได้ไหม ลืมเลยนะชะโด เวลาจับได้แล้วอย่ารอช้า จับได้ต้องรีบโยน มาลุ้นกันครับจะลงน้ำหรือว่าจะลงเรือ ปั๊บปูน <laughs> แจ๋วครับ <laughs> ไม่มีพลาดแม้แต่หลังเดียว ไปครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อ อุ้ยอุ้ยมีดิ้นมีดิ้นโอ้โหดิ้นแรงด้วย <laughs> อุตส่าห์ย่องย่องมา มีดิ้นแรงด้วยนะครับมาดูกันว่าเป็นปลาอะไร ก็วันนี้นะครับก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมากู้จริงๆจังเพราะว่าเพิ่ง กู้ไปเมื่อวานคืนยังไม่ครบรอบนะครับแต่พอดีวันนี้มาส่งแม่บ้านเขาตกปลากันเลย แวะเข้ามากู้นะครับ หากับข้าวนิดหน่อย ก็ วันนี้ก็ได้มาพอสมควรแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งจะได้แค่กู้ลอบนี่ครับผม นี่ ทั้งตกปลาทั้งกู้ลอบก็ได้มาพอสมควรแล้ว มาเดี๋ยวมาดูหลังนี้กันเป็นปลาอะไรเมื่อกี้ดินแรงเลย ไปแล้วมั้ง ไง อุ้ยว่าอะไร แค่นี้นะดินทะเลงนะพี่ ใช่เปล่า ปลากระสงหนึ่งตัวนี่นะ <laughs> โอเคครับก็ยังดีนะครับเก็บเล็มสะสม นี่ แจ๋วครับ ไปครับ ไหนๆก็วันนี้ดูแล้วก็ดูให้หมดเลยเหลืออยู่อีกสองหลังไปลุ้นกันว่าจะหมานหรือเปล่าอีกสองหลังสุดท้าย ไป มาครับมาดูหลังสุดท้ายกันว่าจะได้หรือจะอด มันไม่เงียบเงียบแล้วกัน ไปเลย เงียบปิด ฟาวครับผมหลังสุดท้าย <laughs> ไม่มีตัวครับ และนี่ครับผมผลงานวันนี้ สองคนกับแม่บ้าน นู่นมั่งนี่มั่งทั้งตกปลาทั้งกู้ลอบนะครับ ก็ถือว่าได้มา พอกับข้าวแล้วนะครับวันนี้ ใช้ได้อยู่ นี่ครับ โอ้ย สุดยอด โดนในช่อนใหญ่แล้วก็ ปลากระสง ปลาชะโดปลานิลปลาตะกับครบเซตนะครับ ครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ มันๆครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับผมแล้วเจอกันใหม่เกือบลืม